สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ มาหาเห็ดอีกแล้วนะครับ เป็น
นี่ นี่สองลูก
เห็ดยางนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ออกที่ต้นยางนะ มันออกตรง
นี่นี่
ใต้ต้น อ่าถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นไม้แงะนะครับ ไม่แน่ใจว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่แน่เห็ดนี้กินได้แล้วก็ มีชื่อว่าเห็ดยางนะครับ แต่ไม่ได้ออกที่ต้นยางนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราควรจะเรียก ว่าเห็ดไม้แงะดี เพราะว่ามันออกที่ใต้ต้นไม้แงะนะครับ ลูกใหญ่มาก
มีสองลูกนะ
โน่ดูลูกใหญ่
นี่
ลูกใหญ่มาก อืม ดู สามลูกนั้นเท่าไข่ ฟองหนึ่งครับ ดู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 ถุง นี่ นี่แตกออกแล้วนะครับ แต่ว่า เราก็ยังสามารถนำไปล้างแล้วก็ ไปหั่นแล้วก็ไปผัด เหนียวหน่อยแต่ว่าอร่อยครับ ยังกินได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ รู้ไว้เพื่อ เป็นวิทยาทานนะครับ ใต้ต้นไม้แงะ ออกทุกปีครับต้นนี้ แล้วก็มาหาทุกปีได้กินทุกปี ลูกใหญ่มาก โอ้ไม่มีแล้ว อืม เดี๋ยวไปดูอีกต้นดีกว่า อ่าอีกต้นก็จะเป็นต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ ที่บ้านเรียกว่าไม้แงะเหมือนกันนะครับ ต้นใหญ่มาก อืม เรามาหาดูกันโอ้นี่หรือเปล่า ว่านี่แหละใช่เลยครับ อันนี้แก่มากแล้วครับ เนี่ยรอยแตกแล้ว แก่จัดๆแต่ว่าเรายังสามารถ ไปกิน อ่าเขาเรียกอะไรดีอะ ภายนอกนะครับเปลือกมัน ผิวมัน เรายังสามารถนำไปล้างให้สะอาดแล้วก็ หั่นบางๆแล้วก็นำไปผัด ใส่น้ำมันหอยได้นะครับอร่อยมาก ดูดู มีหรือเปล่า ดูดู โอ้นี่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 ต่อ นี่สองลูกลูกอย่างใหญ่เลย ลูกเบลอเลยเฮ้ย ดูเลย
อีอี แต่
เบลอเลย
เออ เดี๋ยวสีได้เสียได้
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
เสียได้ผิวมันดำไปหน่อย
วิธีการหาก็เหมือน
นี่
เห็ดเผาะเลยครับ
เนาะ
นี่ไงหนึ่งลูก แก่แล้วเหมือนกัน ดูข้างในครับ เนี่ย ดูข้างใน
แต่เอานี่ออกกินได้อยู่
แก่หมดแล้วครับแต่ว่าเรากิน เฉพาะข้างนอกนะครับเฉพาะผิวมันเฉพาะหนังมันอ่าอย่างเงี้ย ไปล้างแล้วก็ ไปหั่นกินอร่อยเหมือนเดิม อืม ขุดขุดขุด
ตะกี้เนี่ยก็ไม่มี
ฮะ
เนี่ยก็ไม่มี
เออเออมันจะมีอะ เห็ดยางไม่แงะเห็ดยางไม่แงะ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ